สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่อง KonLukNang SerieshuajaiJean มีข่าวอัปเดตซีรีส์เรื่องใหม่ที่เพิ่งจะเปิดกล้องการถ่ายทำไปไม่นานมานี้ ที่ได้พระเอกนางเอกคือติงอี้ซีและอีซูซินมาประกบคู่กันอีกครั้ง โดยทั้งคู่นะคะเคยเจอกันมาแล้วในซีรีส์เรื่อง Moonlight เพลงรักใต้แสงจันทร์ และยังได้นางเอกคนสวยอีกหนึ่งคนคือจูซิตันมาร่วมแสดงอีกด้วยค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของทาง Tencent เลยทีเดียว โดยตัวเนื้อหาซีรีส์นะคะ สร้างมาจากนิยายการ์ตูนชื่อเดียวกันกับตัวซีรีส์เรื่อง ฉันกลายเป็นตัวประกอบที่ตัวเองเคยด่า ใครอยากอ่านมีให้อ่านในเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วยนะคะ ลองหามาอ่านกันได้รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ โดยตัวซีรีส์นะคะได้ทำพิธีเปิดกล้องไปแล้ว และเริ่มต้นถ่ายทำแล้ว และต้องขอบอกเลยว่า costume เสื้อผ้าแทบจะเป๊ะเหมือนในนิยายการ์ตูนเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องติงอี้ซีรับบทมู่เซิง อีซูซินรับบทหลิงเหมียวเหมียว จูซิตันรับบทมู่เหยา ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ เป็นเรื่องราวของนางเอกหลิงเหมียวเหมียวหญิงสาวจากโลกปัจจุบันที่ไปรีวิวนิยายเอาไว้ แล้วก็ดันทะลุเข้าไปในโลกนิยายเรื่องนั้นซะเอง กลายเป็นตัวประกอบหญิงที่มีชะตากรรมต้องตายอย่างอนาถและเพื่อที่เธอจะได้กลับไปยังโลกปัจจุบันเหมียวเหมียวจะต้องพิชิตใจพระเอกวายร้ายดอกบัวดำคนที่ภายนอกดูบริสุทธิ์ แต่มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต นั่นก็คือพระเอกมู่เซิงในเรื่องให้ได้ค่ะ ซึ่งตัวมู่เซิงนะคะ นั่นก็คือน้องชายของมู่เหยาที่แสดงโดยนางเอกสาวจู้ซีตันนั่นเองค่ะ โดยที่ตัวพระเอกมู่เซิงเนี่ยนะคะ มีความเกลียดหลิงหยู ซึ่งก็คือตัวละครที่เหมียวเหมียวนางเอกมาสวมร่าง และตามบทในนิยายตัวมู่เซิงจะต้องฆ่าหลิงหยูอย่างโหดเหี้ยมทำให้ตัวนางเอกต้องหาวิธีพลิกชะตาเอาชีวิตรอดให้ได้ โดยการพิชิตใจมู่เซิง เปลี่ยนใจไม่ให้คิดฆ่าตัวเอง ฟังจากพล็อตเรื่องหลายคนคงจะนึกถึงเรื่องข้านี่แหละองค์หญิงสามใช่ไหมคะ ซึ่งถือว่าเนื้อเรื่องมีความคล้ายกันเลยทีเดียวค่ะ นางเอกทะลุมิติมาจากโลกปัจจุบันเข้ามาอยู่ในนิยายคล้ายกันมาก ต้องมารอดูกันค่ะว่าตัวซีรีส์จะทำออกมาดีแค่ไหน แฟนๆซีรีส์จีนต้องรอติดตาม และนี่คือภาพบรรยากาศงานเปิดกล้องและบรรยากาศในกองถ่าย ที่แอดนำมาฝากทุกคนกัน อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบบันเทิงจีน กดติดตามช่อง KonLukNang SerieshuajaiJean กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ แอดมีข่าวสารบันเทิงจีนมาอัปเดตให้ฟังกันแบบต่อเนื่อง และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามข่าวสารคือทางเพจ Facebook KonLukNang SerieshuajaiJean สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ